สวัสดีครับ มามื้อนี้ก็ บรรยากาศแรงๆครับ มาเยี่ยมเราไก่ อ้ายเพิ่นครับ เราไก่อ้ายเพิ่นเพิ่นเลี้ยงแบบบ้านๆครับ มีอยู่ประมาณสามสิบตัวครับ เลี้ยงด้วยเศษข้าวครับเศษอาหาร นี่หาได้ครับโอ้ใหญ่เร็วครับ ไก่ก็นี่นะครับ ไก่บ้านครับ ครับ มีทั้งแม่มีทั้งลูกมีหลายเติบครับ รุ่นน้อยก็มี ปล่อยกินยาครับ บรรยากาศแรงๆครับบรรยากาศแรงๆ นี่ครับพ่อพันธุ์ของเพิ่นครับพ่อพันธุ์ของเพิ่น เอ่อซุ่มกำลังใหญ่ก็หลายอยู่ครับ กำลังใหญ่นะครับ หลายอยู่ตัวผู้ตัวแม่ครับ มันก็สิมีเลือดไก่ชนแหน่จักหน่อยครับแต่ว่าเพิ่นเลี้ยงไว้ ไว้กินนี่นะครับเลี้ยงไว้กินไว้ขายเป็นไก่เนื้อครับ ไก่เนื้อไก่บ้านบ่ ได้เลี้ยงไว้ชนไว้ตีครับ เลี้ยงเป็นไก่เนื้อ ครับ เลี้ยงไว้ชนไว้ตี ครับ นี่รุ่นน้อยก็มีครับรุ่นน้อยเพิ่นก็ เอาขังไว้ครับน้อยหลายเอาอนุบาลก่อนครับ เราก็บ่ได้เฮ็ดแบบดีได้หรอครับเฮ็ดแบบบ้านๆครับเฮ็ดแบบง่ายๆหาวัสดุ เหลือใช้ มาเฮ็ดครับ พวกนี้ครับกำลังใหญ่ช่วงนี้ กำลังใหญ่ วัสดุเหลือใช้มาเฮ็ดครับ ครับ กำลังใหญ่เลยครับ ลูก
หน่อยให้มันนอน
ลูกลูกอนุบาลก็ ขังไว้เฉพาะครับนี่ลูกกำลังอนุบาล มีสองรุ่นครับ อันนี้จักเดือนแล้วพี่
อันนี้ประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละเดือน
ประมาณเดือนเดือนเดือนกว่าๆเนาะอันนี้นี่ยังมันฮอดเดือนเนาะ
อืม
โอ้กินกล้วยสุกกินเขา กินกล้วยสุกกินเขาครับเพื่อให้หัวอาหารพร้อม นี่อีกแม่หนึ่งครับกำลังขัง กำลังเลี้ยงลูกอยู่ลูกจักตัวสองตัว แม่หนึ่งครับนี่ครับเราเพิ่นก็เฮ็ดแบบ บ้านๆนี่แหละครับเราก็ได้ มีไข่กำลัง ไก่กำลังไข่อยู่ครับ ที่บ้านในกุก ครับกำลังกุกไข่อยู่แม่หนึ่งครับ เดี๋ยวมาเห็นนะครับ
รุ่นอีกแม่นึงอ่ะคุณ ข้างในคุณ
นี่ครับอีกแม่หนึ่งก็ กำลังกุกไข่ครับ นี่ครับ กำลังกุกไข่ครับ
นี่
แม่
ไข่
ไข่จะไข่จะฟ้องไหนพี่
ประมาณสิบกว่า
สิบกว่านะครับ กำลังไข่ครับเป็นเล้าไก่แบบบ้านๆครับเลี้ยงแบบ แบบบ้านๆเลี้ยงไว้กินครับเลี้ยงไว้กินซื่อๆบ่ได้เลี้ยงแบบ เชิงธุรกิจครับเลี้ยงไว้กิน นี่ครับ เล้าไก่ เฮ็ดแบบง่ายๆครับ เฮ็ดแบบง่ายๆครับ ไม่ได้เฮ็ดแบบ นั่นครับ ลกไก่เฮ็ดแบบง่ายๆครับ บ้านๆ บรรยากาศกับฝนตกครับ ครึมอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พอดีขับรถผ่านมาก็เลยมาเล่นนำ พี่เพิ่นครับนำอ้ายเพิ่นก็เลย ถ่าย เล้าไก่ไปให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำพร้อมครับเล้าไก่บ้านๆไก่แบบเฮ็ดง่ายๆครับเลี้ยงไว้กินในครัวเรือนครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณคนที่เขามาติดตามเขามารับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ